สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็พาทุกคนมาที่ ยู แอนด์ ไอ Suki Premium Buffet สาขาใหม่นะคะ สาขา ICS ตรงข้ามกับไอคอนสยามเลยค่ะทุกคน นี่คือรายอาหารทั้งหมดนะคะของ ยู แอนด์ ไอ Premium Suki Buffet ค่ะ ก็จะมีให้เลือกอยู่ สี่ ราคาเลยค่ะ ราคาแรกเลยนะคะก็คือ Standard Buffet ค่ะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท รวมเน็ตแล้ว ห้าร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ รายการนี้นะคะก็จะเน้นหมูค่ะ ก็จะมีหมูคุโรบุตะ แล้วก็เบคอน สันคอ สันนอกนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อมาหนึ่งตัวค่ะ ก็คือเนื้อเสือร้องไห้ค่ะทุกคน แต่จะเลือกน้ำซุปได้แค่หนึ่งน้ำซุปเท่านั้นนะคะ แบบที่สองค่ะ พรีเมียมบุฟเฟ่ราคา หกร้อยเก้าสิบแปด บาท รวมเน็ตแล้ว เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาทค่ะ สายเนื้อนะคะต้องห้ามพลาดเลย เพราะเขามีเนื้อให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ สิ่งที่เพิ่มมาของราคานี้นะคะ ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลค่ะ หอยแมลงภู่กุ้งแม่น้ำ หรือว่าจะเป็นพวกชีสนะคะ ก็ต้องห้ามพลาดเลย และที่สำคัญนะคะ เราสามารถเลือกน้ำซุปได้ สอง น้ำซุปต่อคนเลยค่ะ มาถึงราคาที่ สาม ของเรากันแล้วนะคะ ก็คือ Super Premium Buffet ราคา แปดร้อยเก้าสิบแปด บาท รวมเน็ตแล้ว เก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทค่ะ สิ่งที่เพิ่มมานะคะก็คือเนื้อวากิวบิสกิต แล้วก็เนื้อวากิวบิ๊กเบิ้ม หอยนางรม กุ้งแช่บ๊วย เป่าฮื้อเย็นซาซิมิ หอยเชลล์ญี่ปุ่น มันปูคารามิโซะดิบ หมูชาชูลมควันก็มีให้เราเลือกเยอะเลยนะคะ มาถึงราคาสุดท้ายนะคะ Ultimate Buffet ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาท รวมเน็ตแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาท ก็จะมีเนื้อวากิวคารามิโซะ ปลาปลาไหลย่างซีอิ๊ว เนื้อปลาจินดาระนะคะ หรือว่าจะเป็นกุ้งเด้งทัฟเฟิลนะคะ ให้เราเลือก แล้วก็ยังที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็จะมีไอติมฮาเกนดาสนะคะ ให้เรากินได้แบบไม่อั้นเลยค่ะทุกคน สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจราคาไหนก็สามารถเลือกกินได้ตามความชอบของตัวเองเลยนะคะ ก็ตามเมนูที่เราแปะไว้ให้ทุกคนเลยค่ะ และที่สำคัญมากๆนะคะ น้ำซุปของเขามีให้เราเลือกถึง เก้า น้ำซุปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซุปหูฉลาม ซุปเป่าฮื้อ ซุปชาบู ซุปต้มยำกุ้งน้ำข้น ซุปหม่าล่าต้มยำ ซุปหม่าล่า ซุปน้ำดำ ซุปกระดูกหมู หรือว่าจะเป็นซุปทรัฟเฟิลค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นบาร์ที่เราสามารถตักอาหารได้ไม่อั้นอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของในตู้นี้จะเป็นผักหรือเส้น หรือว่าจะเป็นข้าวผัด เอ่อ ไก่ทอด หรือว่าจะเป็นของทานเล่นต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะหยิบเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีน้ำดื่มให้เราเลือกอีกมากมายเลยค่ะ ก็จะเป็นไม่ว่าเราจะเลือกบุฟเฟ่แบบไหนนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกของที่อยู่ในตู้นี้นะคะ ได้หมดเลยค่ะทุกคนน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ของเขานะคะ สดใหม่แล้วก็น่าทานทุกอันเลยค่ะ จริงๆของภายในร้านนะคะ มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ แต่เราถ่ายมาไม่หมดค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ อยากจะมาทานก็ให้มาทานเองเลยค่ะ เพราะว่ารับรองว่าของที่นี่พรีเมียม แล้วก็สะอาดสดใหม่ทุกอันเลยค่ะ แล้วก็จะมีมาม่านะคะ ให้เราเลือกหลากหลายรสเลย ให้เราสามารถไปต้มที่โต๊ะเราได้ แล้วก็จะมีบาร์น้ำจิ้มค่ะทุกคนที่เยอะมากๆ ให้เราเลือกว่าเราจะทานอะไรได้อีกด้วยนะคะเรานะคะเลือกกินเป็น Ultimate Buffet ค่ะ ก็จะราคาสูงสุดในบุฟเฟ่นี้เลยนะคะ ก็น่ากินมากๆเลยทุกคนอาหารมาแล้ว เราสั่งหอยนางรมมาด้วยทุกคนดู น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนที่เรานั่งนะคะ ก็จะมีเป็นแยกเป็นหม้อเลยค่ะ ว่าหม้อใครหม้อมันนะคะ ส่วน Ultimate Buffet ก็จะได้สองน้ำซุป เราก็เลือกมาได้เลย นี่นะคะอุ้ยทุกคนน่ากินมาก ขอตัวไปกินก่อนนะ ทุกคนคะสิ่งนี้คืออร่อยแบบมาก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 เราเอาไข่ดิบนะคะ มาตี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 เสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อนะคะ ไปจุ่มในน้ำเดือดแป๊บเดียวแกวแกวแกวแป๊บเดียวเสร็จแล้วก็จุ่มลงไปในไข่นะคะ แล้วก็กินเลยค่ะ ทุกคนมันอร่อยมาก มันแบบฟินมากทุกคน ใครจะไปกินต้องตามต้องต้องไปลองค่ะ มันมันเด็ดมากไม่ไหว
สุกกึ่งดิบ
มาเช่ทองหล่อ
ไหนลองชิมซิอร่อยไหมคะ
อยู่แค่หน้าห้างเลย นี่ครับมีแน่นอน เดี๋ยวอีกประมาณกลางเดือนจะไปอยู่ที่สามย่าน สามย่านมิตรทาวน์ใช่แล้ว อยู่หน้าร้านยูแอนด์ไอเลย
อันนี้นะคะก็คือมันปูคารามิโซะค่ะ ทุกคนเขาจะให้เตามาแบบร้อนๆแบบนี้เลย แล้วเขาจะมาจุดไฟให้ที่โต๊ะเลยนะคะ ทุกคนมันอร่อยมาก มันรสชาติแบบนัวๆแบบครีมมี่สุดๆทุกคนอยากให้ไปลองกันนะคะ คืออร่อยมาก
อร่อยมากเลยค่ะ ชอบตรงหม้อใครหม้อมันนะคะ อืม
เดี๋ยวเราจะมาชิมเมนูคารามิโซะให้ทุกคนดูกันค่ะ
มันปูค่ะ แม่ว่าน้ำดำอร่อยมากเลยนะน้ำจิ้มน้ำดำอร่อยมาก มันคือแบบ
อืม
เออ น้ำซุปน้ำดำ
ทุกคนคงเห็นว่าเรากินแบบไอเนื้ออันเนี้ยมาหลายครั้งแล้วใช่ป่ะแบบตอนต้น คือเราจะมาป้ายยาทุกคนค่ะ ไอเนื้อที่เรากินนะคะ คือเนื้อพรีเมียมค่ะ คือมันอร่อยมากๆ มันแบบโหอร่อยมากๆกินคนเดียวแบบ สามสี่ ถาดแล้ว คืออร่อยมากๆ คือเขาแนะนำให้กินกับไข่ดิบนะคะ มันจะหวานแบบหวานละลายในปาก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำนะคะ ก็คือกินกับคารามิโซะมันปู คือมันจะรู้สึกแบบโอ้ยมันนัวๆมันแบบ มันบอกไม่ถูกมันจะ creamy creamy ทุกคนก็อยากให้ทุกคนไปลองกันนะคะ มันคือสิ่งที่อร่อยแบบอร่อยมากๆ เนื้อเขาโคตรพรีเมียม แล้วแบบของเขาคุณภาพดีมากๆ ถ้าใครมาแบบดูมาถึงตรงนี้คงน้ำลายไหลแล้วถูกไหม งั้นก็ต้องแบบรีบไปกินแล้วไหมคะ อร่อยมากๆจริงๆนะ โอเคทุกคนหลังจากที่เรากินแบบอิ่มมากๆแล้ว เราต้องกินของหวานตบท้ายนะคะทุกคน ก็นี่คือสี่อย่างในของหวานที่เป็นเซตของเราเลยนะคะ Ultimate Buffet ก็คือของหวานเยอะมากๆ น่ากินมากๆทุกคน ก็คืออย่าลืมเหลือท้องไว้กินของหวานด้วย เพราะของหวานอร่อยทุกเมนูเลย ทุกคนดู กินเลย เมนูของหวานนะจ๊ะ
อืมอร่อยมาก
คนมาแล้ว
หอมกลิ่นเมลอนมากเลย
ไหนลองชิมบ้าง
คือเรื่องจริง
เราจะมาชิมกันนะจ๊ะ อืม หอมเมลอนมาก
มันเป็นความนุ่ม ไม่ละค่ะ
อิ่มมากทุกคน
อย่าร้องขอชีวิต
ลายบุฟเฟ่อาหารโคตรเยอะ สำหรับใครนะคะที่อยากทาน ยู แอนด์ ไอ Premium Suki Buffet นะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นค่ะทุกคน ขอแอบกระซิบก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรเปิดสาขาใหม่ที่สาขา ICS ตรงข้ามไอคอนสยามนะคะ ก็คือทานพรีเมียมบุฟเฟ่จากราคา หกร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่จ่ายเพียง สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท ถ้าทานซุปเปอร์พรีเมียมบุฟเฟ่จากราคา แปดร้อยเก้าสิบแปด บาท ก็จ่ายเพียง หกร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะคะ ถึง สิบห้า พฤษภาคมเท่านั้นค่ะทุกคน เฉพาะสาขา ICS ตรงข้ามกับไอคอนสยามชั้น สี่ ค่ะ ใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ ยู แอนด์ ไอ เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน